ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ดำเนินการศึกษาหาวิธีปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถใช้ประโยชน์เพาะปลูกได้ โดยกรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาทำการปรับปรุงบำรุงดิน วางแผนและจัดระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำ รวมทั้งการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ซึ่งในปัจจุบันนอกจากศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แล้ว สถานที่แห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจอีกด้วย
บริเวณนี้ก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจมากมายนะครับ เอ่อ เข้ามาก็จะมีความสุข มีความสดชื่น แล้วก็ได้เห็นวิธีการแก้ปัญหา ดินที่เสื่อมโทรมด้วยวิธีการต่างๆ
จากการที่กรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาศึกษาพัฒนาพื้นที่ดินเสื่อมโทรมตลอดจนนำผลสำเร็จที่ได้ไปขยายผลแล้วนั้นทำให้ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จของการฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรมการอนุรักษ์น้ำที่เหมาะสมและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอันเปรียบเสมือนห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีของธรรมชาติโดยไม่หลงเหลือสภาพความแห้งแล้งในอดีตให้เห็นเลยแม้แต่น้อย
เราก็จะจัดงานนี้ ขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนนักศึกษาเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้มาดูมาชมนะครับ แล้วก็นำกลับไปใช้ซึ่งจะเป็นประโยชน์ถ้าหาก ประชาชนนะครับเกษตรกร เยาวชนโรงเรียนต่างๆสนใจก็มาชมได้นะครับ
กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์